สวัสดีครับ พบกันกับผมครับพา Channel ครับผม เมื่อนี้พามาเบิงคูโบต้าครับ DC 70G ครับผม ตู้แอร์ เมื่อนี้สิขึ้นเทเข่าครับ ขึ้นได้บ่วะ ขึ้นเทไปบ่น้อนี่ เดี๋ยวไปไหมครับเดี๋ยวผมพาไปเบิงใกล้ๆ ครับ บัญชาตู้แอร์ ขึ้นมาเลยครับ ลมไหล
ไม่มาอยากไปอยากห้องพวกเจ้า
โซเฟอร์ ครับ อุ้ย อุ้ย ปล่อยเขาแล้วครับ หน้าธงนี่ ลมแห้งครับผม โชเฟอร์ฝีมืออยู่ครับ นี่มาเจอกันครับครับ รถเกี่ยวข้าวครับคูโบต้า DC 70G พัดมาเนี่ย ตู้แอร์ครับผม ใส่ตู้แอร์มายังเท่เลย เขามีแต่น้ำครับ เกี่ยวเขาใส่น้ำ โชเฟอร์ ต้องปล่อยเขาครับ มาบ่ท่าน เดี๋ยวรอเบิ่งแปลงสองครับผม ว่าจะรอดหรือจะล่วงครับผม มาลุ้นไปน้ำกันครับ แต่งมาแบบเต็มที่เลยครับผม ท่านนี้ ใบเกี่ยวธนาโดครับผม เป็นเดิมเป็นฟุตโฟ ครับโอเคละ จะเป็นลมบลมพี่น้อง น้ำครับแตกครับผม มาลุ้นไปน้ำกันกับ คูโบต้า DC 70G พัดพัดพัด รถลากกับจักสิขึ้นได้ว่าไรครับล่อลุ้นกัน รถเกี่ยวกับจักสิขึ้นได้ว่าไร ครับผมติดตามครับ ฝีมือไอ้หนุ่มน้อย บ่าวสุทัศน์ครับผม ลูกหลานนี่แหละครับ โชเฟอร์รถเกี่ยวครับ อายุยังน้อย หนุ่มน้อย เป็นเบิดสุยางครับผม โชเฟอร์ ทั้งรถไถรถเกี่ยว เก่งๆครับผม วัยรุ่นสมัยนี้เก่งหลายพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งตอน เกี่ยวไว้น้ำกันครับ ไปแก้วครับ น้ำเลิกครับผม ลมกับลมครับพี่น้อง หน้าสองแปลงครับ โอ้ มันครับว่าจะกินน้ำบ่ครับ น้ำหลายครับ อืม โอ้ สุดยอดครับ เขาหน้าปังครับผมเกี่ยวเขาหน้าปัง ทางอำเภอเขืองในครับผม เอียงมาครับ เอียงไปแล้ว เอียงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะตามไป ดักหน้าครับผม อุ้ย เจอแล้วครับ เจอแล้วครับทุกคนครับ เจอของแท้แล้ว น้ำเข้าปากแล้ว สุดยอดครับ ของแท้ครับของแท้ ไม่กลัวลมครับไม่กลัวลม ดันไปครับดันไป ดันไป ว้า อือหืออือหือ อือหือ โอ้โห บ่ติงเลยครับบ่ติงแล้ว น้ำกับพ่อน้ำครับลมกับพ่อลมครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ออกกลางไปแล้วครับ ออกกลางไปแล้ว เสียกันแท้เขาไม่ได้ครับ ยอดครับ ฝีมือจัดจ้านครับ จัดจ้านในย่านนี้เลย สุดยอดครับ ยางน้ำกับไหวครับเดี๋ยวผมจะนั่ง ทาเอาดอก นั่งรอเอา อู้แดดครับครับพี่น้อง แดดแห้งหลาย เดี๋ยวจะไปทางไหนอีก ครับ ย่างเบิ่งไกลๆน้ำกัน โอ้ยสู้มาหลายกะ สู้มาหลายกะพอดีครับผับสั้น สิมาได้บ่ครับผม รอลุ้นกันครับ ลุ้นไปนำกันครับผม เสียวแท่นครับ อู้เอียงแล้ว เอียงแล้วเอียงแล้ว แม่เอ๋ย สุดยอดครับ บ่ยานครับผม ลมไม่กลัวครับกลัวขึ้นไม่ได้อย่างเดียว <laughs> ลมบ่ย่านครับผม ย่านแต่ขึ้นบ่ได้อย่างเดียว เอียงครับ โอ้โห ไปแล้วครับ เข้าขางกันแท้บ่ได้ครับผม ยังมาเก็บเอาที่หลังครับ เก็บกลางก่อน เพราะสถานการณ์ตอนนี้ครับ มีแต่เล่นน้ำกับขี้ตมอย่างเดียว แบบโหดเลยครับ อยู่กับรถเกี่ยวสายโหดครับผม ลมไม่กลัวครับ กลัวแต่ไปไม่ได้ครับผม ลมไม่กลัว กลัวแต่ไปไม่ได้ ถอยแล้ว ตูดยกแล้ว ยอดครับ เมื่อนี้มีแต่ช็อตเด็ดๆครับผม ลุ้นทุกวินาที เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ พี่น้องครับเบิ่งนำกัน มาลุ้นไปนำกันครับ ว่าจะแล้วบ่ครับ หน้าแปลงนี่ คือ แม่เอ๋ย นึกว่าจะได้กินหมูครับ สงสัยจะได้ฆ่าหมูกินอยู่ที่ทุ่งนาครับผม <laughs> สุดยอดครับบ่ย่านครับโซเฟอร์ผู้นี้ แค่นี้มันน้อยไปแกว่า แค่นี้ยังน้อยไป หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว <coughs> ข่าวหน้าปังครับผม ทางเพื่อเขื่องในครับ เพิ่นสูบน้ำใส่ หน้าบริเวณสองแปลงนี่เป็น หน้าน้ำขังครับผม รถไถกะลง ยาก มาไถนี่ ต้องมาสองคันครับผม หน้าสองแปลงนี่ สุดยอดแห่ง หน้าลมครับผม แต่ก็บ่เคยมีรถติดครับ เอียงไปเอียงไป ดันไปดันไปบักหลาอ้าวเดินหน้าถอยหลังครับ ไหวบ่นี่ ห้ามเข้าปากซะเนาะ ซูมเข้าไปเรื่องกันนะ ภาพแตกหลาย ลมกระลมครับแดดกระแดด อุ้ย เป็นจังใดนี่ผ่านบ่นี่ ผ่านบ่มื้อนี่ สิสู้หรือสิถอยครับโซเฟอร์ โอ้ยผมก็ยืนแล้วก็ จอดแล้วครับ ครับบอกเจ้าที่เจ้าฐานครับ เจ้าแม่โพธิ์ศพครับผม แม่นบ่ล่ะ เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาครับผม เกี่ยวแล้วเกี่ยวถั่วเด้อมื้อนี้ นี่แล้วเสร็จจะสิมีอุปสรรคอันใดครับผม พอได้ลุ้นไปนำกันครับ พอได้มีคลิปดีๆครับมาฝากกัน หน้าแปลงนี้ไผบ่มาเบิ่งถือว่าพลาดครับผม ใจบ่เด็ดครับ บ่กล้ามาบ่ได้ครับ หน้าสองแปลงนี่ ประสบการณ์หลายปีครับโซเฟอร์พวกนี้ บ่มีปัญหา บ่มีย่าน มาผู้เดียว ลูกน้องก็บ่มี จัดคนเดียวเลย บินเดียวเลยครับ บ่ต้องย่านหยังครับอยู่ไกลหนทางอยู่ ยำมันเข้าไป หยอดเลยครับ แม่เอ๋ย แท็กหมุนติ้วๆเลย คลิปนี้คือสียาวเลยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เต็มนะครับพี่น้อง เอาเบิ่ง EP 2นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามมาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ครับ กด Subscribe ครับนะครับ PA Channel ครับผม ตอนมายามบ้าน EP 2ครับ รถเกี่ยวข้าว เจอกัน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ